รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ตรงไหนมีทางอะไรที่มันดูแล้วจะมีภัย เราต้องปกปักรักษา เรา จะใกล้ไปแล้ว ฉันว่ายังให้คุณไบร์ทคุณวินออกมาไม่ได้หรอก
ทำไมวะ
ฉันว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย เพราะที่นี่ มันมืดไปหมด แสดงว่าที่นี่ต้องไม่ปลอดภัยแน่ๆ
งั้นเราจะต้องไปจ้างการไฟฟ้าให้มาติดไฟฟ้าที่นี่จะได้สว่าง
งั้นเราต้องกลับไปที่การไฟฟ้าเพื่อไปติดไฟ อะไรของ ไปทำไมอ่ะ
อ๋อเราใส่แว่น
เราใส่ เออเว้ย
สว่างไง
สว่าง
<laughs> เอาเป็นว่าดูแลให้เรียบร้อย คุณไบตี้กับคุณวินนี่
ใช่แล้ว
จะได้มาพักผ่อนอย่างสบายใจ
ทางสะดวกนะครับคุณไบตี้คุณวินนี่เชิญครับ เชิญนั่งได้ครับ
นั่งได้นะ
ดูแฟนคลับ
แต่เดี๋ยวนะ นี่กระเป๋าของนายใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ
แล้วทำไมมาวางเกะกะตรงนี้เอาไปไว้ที่อื่นเลย
คือผม
ไบตี้
ทำไมมันหนักอย่างนี้
ไม่น่าเชื่อ
ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็
ผมว่าย้ายดีกว่าครับเดี๋ยวนาน ดูแล้วคงจะได้กันหลายคน
ยังไม่ได้เล่นเลย
อะไรนะครับ
ยังไม่ได้เล่นเลย
จิ๊บไม่ต้องเล่นหรอก
นี่แล้วเดินหมุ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 น
ไม่ต้องเล่นหรอกโถเพราะเพชรสารัก
ไอ้นี่เข้าใจอำ นี่คุณสองคนเล่นตลกปะเนี่ย
อยากจะบอกว่า30 ปีที่หน้าวีล่าคาเฟ่
คุณไปรอเล่นตลกที่นั่นเหรอ
ไปรอรับรถ
ฮะ
รอรับรถบรรดาตลกทั้งหลาย
คุณสองคนเป็นตลกแน่ๆเลยไม่ใช่บริการหรอก
อยากดูสักตับไหมครับ
ได้เหรอ
สบายมากไอ้น้องจัดไป
ตับแบบง่ายๆเลย จับตรงไหนพูดตรงนั้น
อันนั้นลองดูดิ
จับตรงไหนพูดตรงนั้น
เอาไปตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เฮ้ย พี่ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยมุกอะไรวะเนี่ย
จับตรงไหนพูดตรงนั้น
โอ้ย
มีอีกนะ
ครับ
เอาไวกว่าเดิมไหม
ยังไงฮะ
จับตรงไหนพูดได้หมด
จริงไหมเนี่ย
ดูครับ
ไหนลองดู
ได้หมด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  ได้หมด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 
ไปเล่นข้างนอกไป
คนนี้ก็ได้
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
จับตรงไหนพูดได้หมด
จับตรงไหนพูดตรงนั้น
ดูตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยว ย้ายมาตรงนี้มั้ง
ไปแก๊กสอง
ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้
พอได้ไหมครับ
สุดยอดเลย
เรียนพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะจ๊ะสีเอาไปเอา
พูดอะไรเนี่ย
เอาก็นึกว่าจับตรงไหนพูดตรงนั้น
แล้วแฟนคลับวันนี้นะมากันกี่คนเนี่ย
แฟนคลับวันนี้
ผมต้องป้องกันไว้ครับ
ดูแลให้ดีนะแล้วเราสองคนนั่งรอเลย
ไม่ได้เจอกันเลยเต้นจังเลย
นี่นางพลอย แกรู้ไหมวันนี้เราจะเจอพี่วินดี้กับพี่ไบร์ท
ไวตี้
ตัวเป็นๆเลยนะเว้ยวันนี้
ใช่ฉันตั้งใจไว้ที่จะเซลฟี่กับเขา
อ้าวจะเดี๋ยว อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไร
เอาโทรศัพท์ไง
มาเซลฟี่
ใช่
ถามสักคำเถอะ
ทำไม
โทรศัพท์กับใครแก่กว่ากัน
มาอำกันเองสิ
เขาอยู่ด้านใหญ่เข้าไปเลย
อะไร
เฮ้ยใจเย็น
หน้าตางี้คุณแน่ใจนะว่าคุณเนี่ยเป็นแฟนคลับของวินนี่กับไบตี้
อ้าวทำไมคุณคิดยังไงอะ
แล้วดูป้ายสินี่มันป้ายหน้างานศพชัด
โอ้
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
จำหนูได้ไหมสองคนน่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยคนนี้จำได้แล้ว
นี่ไง
ขอบคุณที่เป็น FC เพชรสหรัฐนะครับ
ใช่ทรงผมจำได้ แล้วใส่แว่น
เฮ้ยใช่จำได้แล้ว
อยากเซลฟี่
ไอ้บริการไม่ต้องห่วงเลยสองคนนี้นะครับเป็น FC พวกเรา
ใช่เขาเป็น
โอนเงินมาให้พวกเราทีละล้าน2 ล้านเลยนะเว้ย
ใช่แฟนคลับของพวกฉันเองอะ
ผมเกรงว่าจะเป็นกลลวงหรือเปล่าครับ
ใช่เหรอ
ไม่ลวงไม่เคยล้วงใคร
ไม่ใช่ แบบนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับ ไงผมว่า คุณพูดไงก็ได้ครับให้เขากลับไปก่อน
ใช่น่าจะกลับไปก่อน
เขาเหรอครับ
เรากลับไปก่อน กลับไปแปรงฟันก่อน
หมอปลาขออนุญาตนะคะขอถ่ายแป๊บเดียวแล้วกลับเลยค่ะ
ไปไหมเซลฟี่
ๆต้องใครก่อน
เอาอีกแล้ว เนี่ย
เฮ้ย
อะไร
คางคกขึ้นวอ
แมงปอใส่ตุ้งติ้ง
อะไรวะ
กิ้งก่าได้ทอง
สาวสองขนองนา
โอ้ย พอกันได้แล้ว บริการอะไรอ่ะตุ้งติ้งขนาดนี้พวกแกหยุดเลยนะและนี่ก็เป็นแฟนคลับของฉันด้วย ลงไป
เซฟี่ ได้แล้วใช่ไหม
ฟี่อะไร โอ้ยอะไร แล้ว
หยุดเลยนะและนี่ก็เป็นแฟนคลับของฉันด้วย ลงไป
เซฟี่ ได้แล้วใช่ไหม
ฟี่อะไร โอ้ยอะไร แล้วเอาหัวไปด้วย
ไปเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนแล้วค่อยมาเซลฟี่ครับ
เอาหัวไปด้วยเร็วๆเข้า เดี๋ยวน้องมาใหม่นะคะ
ได้ครับได้ครับ
จริงแล้วเนี่ยให้เขาติดตามเราในไอ้ขับเฮาอะไรก็ได้นะครับ
ขับเฮาดีกว่า
มาแบบนี้มันอันตราย
รู้จักเปล่าขับเฮา
รู้ครับผม
ขับเฮาเป็นไง
เป็นซองๆโชว์กินตอนเช้า
ไอ้นั่นฟาร์มเฮา
ไม่ใช่กาแฟพี่นง
ตกลงใครเป็นอะไรกันแน่เดี๋ยวตกลงใครตอบถูกกัน
เอาละครับ ผมว่าวุ่นวายพอละ ผมตรวจตาตรงนี้เป็นไปได้ที่คุณไบร์ทคุณวินจะร้องเพลงตรงนี้ซ้อมตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะ
ซ้อมตรงนี้เลยครับ
ไม่มีใครมาแอบดูนะ
ไม่มีครับ
ได้ครับดนตรีมา
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ ทำไม คุณวินไม่เต้นนะครับ
ไม่ออกคู่ไปเลยวะ
คือเพลงมันไม่ใช่อะเพลงมันเก่าไปแล้วก็มันไม่ใช่สไตล์ของฉันฉันว่าเพลงพวกนี้ไม่ดังหรอกฉันก็เลยไม่อยากเต้น
แล้วจะเต้นเพลงอะไรฮะ
มันต้องเพลงนี้เลย ดนตรีมา
เดี๋ยวก่อนครับ คุณวินนี่
ครับ
ทำไมคุณวินนี่ไม่เต้นล่ะครับ
ไม่อยากเต้นครับเพลงตลาดล่างตลาดล่าง ขาไม่ไปเลย สเต็ปมันไม่ได้เพลงมันตลาดล่าง
เอาเถอะ
ต่างคนต่างไม่ต้องเต้นเพลงของกันและกันก็ได้ฉันไม่ได้คู่จิ้นของแกเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดคนมาเห็นเข้าจะทำยังไงครับเนี่ยคู่จิ้นมันต้องรักกันนี่มาทะเลาะกันทำไม
นั่นสิครับ
ก็มันว่าเพลงผมก่อนอ่ะ
เอานะไม่ต้องเถียงกันหรอกครับเพราะเพลงคุณทั้งคู่ไม่มีใครดีกว่าใครหรอกครับ เชื่อผมเถอะครับ
เออว่ะก็แค่นั้นเอง
คู่จิ้นมันต้องรักกันผมว่า พาคุณไบร์ทกับคุณวินไปทานอาหารก่อนดีกว่า
ผมไปสอดส่องมาแล้วด้านหลังนี่คือมีร้านก๋วยเตี๋ยวครับน่าจะอร่อยอยู่เชิญครับ
กินได้ไหมเนี่ย
เชิญครับ
เนี่ยแล้วเนี่ย
มาทำไม กำลังเก็บร้านไม่มีอะไรให้กินแล้ว
คือ
จะไปกินที่ไหนก็ไป
คือผม
ไม่เกี่ยวว่าเก็บร้านแล้ว
คือ
มันหมดเวลาแล้ว
คือผมว่า
จะสั่งอะไรก็สั่งไม่ได้
ยิง
โอ้โห ยิงโดนตรงไหนวะ
หัวเข่า
เจ็บไม่ถูกด้วย
หัวเข่า
หัวเข่าครับ
ไม่เป็นไรว่าฝังเหล็กมา เหล็กไหลเหล็กไหล
คนเหล็กซะอีก
คนเหล็กซะอีก ไม่ธรรมดา
ทำอะไรนอกจากไม่ธรรมดาแล้วยังไม่ค่อยทำอะไรด้วย
ไม่ได้ถามว่าทำอะไรหรือเปล่า คือ
อะไรมาทำไมกัน
คุณแม่คุณวินผมหิว ช่วยทำอะไรมาให้ทานหน่อยครับ
ทำอะไรไม่ได้แล้วกูตรงก๋วยเตี๋ยวก็ขายหมดแล้ว
มีอะไรก็กินทั้งนั้นแหละ
ก็มีแต่เก้าอี้นะจะกินไหมล่ะ
อ่ะเอาไปครับ
เฮ้ย
อะไรเฮียเนี่ย
อะไร
เฮีย
ออกไปเลย
ถ้าหากว่าร้านหมดก็โทรสั่งแก๊ปมาดิ
ถ้าจะโทรสั่งแก๊ปเลือกทำไมไม่สั่งไปกินที่บ้านหรือมากินที่ร้านว่าทำไม
โอ้โหเคยสั่งแล้วแก๊ปอะ
เป็นไง
นี่ได้มาเป็นถุงเลย
นี่มันปืนแก๊ป
พูดแป๊บเดียวเตรียมทันเหรอเนี่ย
นี่เตรียมแก๊ปมา
โอ้โห
พอซ้อมปุ๊บเตรียมปั๊บเลย
แจ๋วแจ๋วเลย เอาไงจะเล่นอะไร
ฉันก็เคยโทรสั่งมาแล้ว
ส่งอะไรกันนะส่งอะไรกัน อย่ามาส่งของกันอย่างนี้ครับ
เนี่ยครับให้พวกผมสองคนกินนะครับ
เอาเป็นว่าจะสั่งไม่สั่ง
ก็
ถ้าไม่สั่ง ฉันจะระเบิดร้านแก
จะขายไม่ขายดิจะสั่งไม่สั่งคือใครจะสั่ง
สั่งแก๊ปไง
อ๋อ
สั่งแก๊ปไง
จะระเบิดร้านวะ
จะระเบิดร้านฮะ
นี่กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ไง นับหนึ่งนับสอง
สามไม่ต้องนับสั่งได้ โอ้โห นักเลงจริงๆเลย
นั่งตามสบายเลยครับ
เดี๋ยวเฮีย นั่นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์
ไอ้มุกนี้ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมหา
ใช้ได้
เขาเลิกเล่นไปนานยังวะ
เดินหามาที่นี่เลยเฮีย
คุณไบร์ท
อ๋อเหรอ
คุณวินนี่จะสั่งอะไรสั่งได้เลยนะครับเต็มที่เลย
ได้นี่
มันมีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเอาเส้นอะไรดีฮะ
เอาที่รังสิตใช่ไหม
เอาเส้นรังสิตมาเลย
โอเคครับใกล้ๆกับคลองหนึ่ง
ได้ รู้เดี๋ยวเขาจะสั่งเนี่ย
ต้มยำหรือว่าน้ำตกดีหรือว่าเอาเป็นน้ำอะไร
ของรังสิตไง
งั้นเอาน้ำคลองรังสิตมาแล้วกัน
เฮ้ย
ได้ อะไรวะ
พูดเบาๆดิเฮียเขาสั่งอาหารกันอยู่
เบาๆมันฟังไม่รู้เรื่องพูดเบาๆฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ไปคุยไกลๆสิ ไม่รู้เรื่องเลยแกแล้วโอ้โถเอ้ย
ได้มันได้สั่งก๋วยเตี๋ยวกัน
แล้ว
มีกี่คนว่า
ใส่ผักโรยใส่ถั่วงอกหรือว่าใส่อะไรไหมครับ
ได้
ก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่อะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างอะ
ฮัลโหล อะไรวะนึกไม่ออกว่า
ใส่ฮัลโหลมา
เดี๋ยวมันจะกินอะไรก็ไม่รู้มัน
สั่งอะไรบ้างครับ
ใส่ถุงมาเลย
ใส่ถุงไหมฮะ
ใส่ถุงมาด้วยเอามา2 ถุง
โอ้ย จะกินที่นี่จะใส่ถุงทำไมเรามีน้ำแก๊กฮวยน้ำลำไยไหม
อยากได้น้ำมีเก๊กฮวยลำไยโอเลี้ยงกระเจี๊ยบ เอาน้ำอะไรดี
เอาน้ำโค้ก
น้ำโค้ก
ก็หมอ
เป็นไงเงียบกันไปแถวเลย
ไม่รอก่อนนะ
นั่งรอตรงนี้ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเราสั่งให้จะมา
สั่งเลย
หิวแล้ว
ครับ
นั่งรอตรงนี้ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเราสั่งให้เดี๋ยวมา
หลังเลย
หิวแล้ว
ครับ
โอ้โห
เฮ้ยหยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดเลยเฮ้ยเดี๋ยว จะหยุดทำไมกำลังเพลินเลย
อะไรคะ
หยุดจากตรงนี้แล้วไปเริ่มเต้นจากตรงนู้นมาใหม่ ถึงตรงนี้นะแล้วก็อยู่กับที่ทำแบบเมื่อกี้เลยลูก
ได้ค่ะ
ไปนะรอ
ก๋วยเตี๋ยวยั่วยั่วมาแล้วจ้า
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วอยากเต้นด้วย
อยู่เยอะ ผมขอค้นตัว เกิดคุณมีอาวุธหรือมีอะไรมาทำร้ายคุณไบร์ทคุณวิน
โอ้โห โอ้โห แหม แหม
โอเคนะครับ
อย่างนี้สู้ราคาเท่าไหร่
ก็ให้3,400ให้เยอะโตให้เต็มที่เพราะมันยังเด็กอยู่ไง หมุนนี่หมุนหมุนหมุนนี่ลูกหมุนนี่ เร่งไหมมีเร่งมีอะไรไหม
ขอตัด400ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
แขนกระเพื่อมกระเพื่อม
ไอ้หนู รับสตังค์เหรียญไหมวะ
นี่ลุงครับตั้ง 3,400 ขี้เกียจนับครับผม
เช็คเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เช็คเสร็จแล้วครับไหนดูครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยช่วยด้วยครับระวังครับช่วยผมด้วยครับ ทุกคน ผมแย่แล้วผมตายแน่เลย
ช่วยใครกันแน่เนี่ยหนูหรือพี่
หยุดก่อน
ทำไมคะ
อย่าทำเพื่อนเลยอย่าทำเพื่อนผม
ทำไม
เอาผมไปแทน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแทน
ไม่คือในเรื่องโดนจับไงแฟน
โอ้ยอยากโดนจับบ้าง
โดนจับแล้ว
โอ้ย
เอานะแหม
ตอนหน้า
จะมาอยากได้อะไรอย่างงี้วะที่บ้านดีอยู่นี่เยอะ
อย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยอะไรวะ
ส่งตัวคู่จิ้นมาไม่งั้นคู่หูแกตายแน่
ฮะ
จะโทรมาเลยครับ
เดี๋ยวไอ้นาย
ม
องเพื่อนเมียมาเมียมา
ฮะ
เมียมา
ให้มันนั่งข้างนอกก่อนบอกมันเดี๋ยวเรียกเอง เอาไปก่อน
นี่อย่าบอกนะ ว่าแกคืออแมนด้าฆ่าไม่ตายศัตรูหมายเลขหนึ่งของเรา
ใช่
ฉันกะแล้วไง แมนด้า
ระวังตัวครับ
ใช่อยู่นี่หน้าอยู่นี่อแมนด้าหน้าอยู่นี่ไม่ใช่นี้ ส่งตัวคู่จิ้นมา
เฮ้ย
โอ้โหระวังครับ
เฮ้ย
ระวังครับ
เขาเรียกคู่จิ้นแล้ว เขาเรียกคู่จิ้นแล้ว เอ้ย
อะไรวะ
เขาเรียกคู่จิ้นแล้วก็จะเป็นล็อกเป็นประกัน
พวกแกอนาคตยังไกลยังหนุ่มยังเล่นเอาคนแก่ไปดีกว่าไหม
โอ้ยเฮีย อยู่เฝ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไป
ถอยไป
แกไม่ส่งมา ฉันจะฆ่าทุกคนฉันจะระเบิดที่นี่
เดี๋ยวแกจะทำอย่างนั้นไม่ได้
ทำไม
แกจะหนีมาอย่างนี้ไม่ได้นี่ทะเบียนสมรสหนีมาแต่งงานอย่างนี้ได้ไง ทะเบียนสมรสอยู่นี่ เข้าใจไหม
ผมให้เคลียร์ได้ไหมครับกลับไปก่อนนะครับ
เรื่องนี้ดังแน่คือแฉแน่
ใช่ค่ะคุณแม่ฉันบอกว่าหนีมาเข้าเวรค่ะ
ใช่นี่ทะเบียนสมรสอยู่นี่นี่
บอกว่าเข้าเวรแล้วทิ้งหนูเลยอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้พวกแกทุกคนตายแน่ฉันจะระเบิดที่นี่
เฮ้ย อย่านะอย่านะถลบลจตกม
คืออะไรอ่ะ
ถ้าเราเบิดเราจะตายกันหมด
เฮ้ย ฉันไม่กลัว
ทุกคนไม่ต้องห่วงครับชมนกตมรว
เฮ้ย อะไรวะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงผมจะขอตายเพื่อทุกคนเองครับ
แล้วกด
ก็ได้ ทุกคนไม่ต้องห่วง ผมจะเสียสละไอ้กับไอ้ไม่ได้เอง
เฮ้ย ใครบอกว่าฉันจะตายอะแก นี่
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยอะไรของแกวะเนี่ย
โชคดีปนปู
เฮ้ยเฮ้ยตายคนเดียวเลยไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ผัวจับได้เหรอ
ผัวจับได้เลยฉันไม่เคยมีใคร
เอาหรือ
จับได้แค่ครั้งแรกอีตอนที่ว่ามีไอ้รถไอ้บิ๊กไบค์มารับฉันเท่านั้นแหละ
ว้ายเข้าเรื่องเถอะ <laughs> มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ชายเรียง
ก็เชียงราย
ยังชายสี่
มีเกี้ยว
ชายน้อย
เป็น เดี๋ยวรบกวนคุณฮอตดูแล้วก็นะครับ
ได้
ว่าใครเต้นดีไม่ดีอย่างเสื้อนี่นะ
ลาคอส
เสื้อ
ลาคอส
กางเกง
ลาขึ้น
เฮ้ยโอเคครับผม